วัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะฮะผมจะมาบอกวิธีการผสม Begrow นะฮะใช้ฉีดพ่นกับพืชทุกชนิดเลยนะฮะหลังจากที่ท่านได้รับ Begrow แบบนี้แล้วนะฮะก็จะอยู่ในซองพลาสติกใสนะฮะ Begrow เป็นสารเสริมประสิทธิภาพพืชนะครับใช้ได้กับพืชทุกชนิด แต่ว่าเดี๋ยววันนี้ผมจะมาบอกวิธีนะฮะใช้ผสมนะครับว่าผสมยังไงในซองนะฮะจะมีโบชัวนะฮะวิธีการใช้แล้วก็ช้อนนะฮะช้อนที่ ส่งไปให้ด้วยนะฮะนี่คือช้อนตวงนะฮะและนี่ก็คือ Begrow 1ซองนะครับ Begrow 1ซองเนี่ยสามารถฉีดพ่นกับ นาข้าวได้ 15-20 ไร่ครับเราก็ฉีกซองออกนะฮะ อันนี้เป็นถัง 16 ลิตรนะครับ ถัง 16 ลิตรเนี่ยเราจะใช้แค่ประมาณเกือบ 1 ช้อนนะฮะ แต่ถ้าเกิดใครที่ใส่ถัง 20 ลิตรนะครับก็ 1 ช้อนพอดีเลยนะฮะช้อนแค่นี้เองนะครับ เดี๋ยวผมก็จะตักนะฮะตัก Begrow 1ช้อนนะ ครับ อันนี้ก็ เนี่ยฮะ1ช้อนแต่ว่าอันนี้ไม่เต็มนะครับ เราสามารถตักได้1ช้อนเต็มๆได้เลยนะครับก็ถ้าเป็นถัง20ลิตรนะแต่อันนี้คือถัง16ลิตรนะครับดูนะครับ แล้วก็ใส่ลงไปครับ แค่นี้เองครับ เราก็เก็บ ช้อนแล้วก็ เอา Begrow นะฮะจะใช้ยางมัดก็ได้ครับ ใส่ไว้ในซองซิปนะครับแล้วก็ปิดแค่นี้ครับไม่ให้โดนแดดเก็บไว้ใช้ได้2ปีเลยครับ1ซองสามารถ ใช้ผสมน้ำได้800ลิตรครับแล้วก็ฉีดพ่นนาข้าวได้ 15-20 ไร่แล้วก็เอานี้ครับ หมุนนะครับ คนให้มันเข้ากันเนาะนะครับ มันจะแตกตัวเร็วมากๆเลยครับ นะครับเพียงเท่านี้ครับก็สามารถนำไปฉีดพ่นได้แล้วนะฮะ